กฎแห่งกรรมเรื่อง ชีวิตรื่นรมคืนสู่ธรรมชาติ อันความสุขและความรื่นรมของชีวิตนั้น ถือว่าเป็นเป้าหมายที่ใครๆก็อยากที่จะพบเจอ ไม่ว่าจะเป็นความรื่นรมแบบเด็กๆความเปรมปรีในวิถีของคนหนุ่มสาว การกระทำที่ต้องมีทิศทาง และก่อให้เกิดการรักษาขึ้นมา เมื่อถึงเป้าหมายที่ได้มาแล้ว ชีวิตจึงจะเดินทางท่ามกลางปัญหาที่คอยให้ได้เรียนรู้เสมอแต่ว่าการเรียนรู้ชีวิตไม่ได้อยู่ที่ปัญหานั้นว่าจะเป็นปัญหาเล็กหรือว่าปัญหาใหญ่กว่าเดิม ขึ้นอยู่กับผู้ที่เกี่ยวข้องกับปัญหาเป็นเบื้องต้น จะมีการทำความเข้าใจกับโจทย์ที่ได้รับมาว่าเป็นอย่างไร เพราะมนุษย์เรานั้นมักจะพูดอยู่เสมอว่า ชีวิตเริ่มต้นที่ตัวตนของเรา ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเป็นผู้กำหนด เราจึงต้องย้อนกลับมาตั้งคำถามที่ตัวเราเช่นกัน เป็นความสงสัยที่ต้องเรียนรู้ที่จะแก้ไข เพื่อเดินก้าวไปสู่ความรื่นรมของชีวิตให้ได้ เมื่อจิตร่มเย็นชีวิตก็รื่นรม เป็นเรื่องที่จะมาเติมเต็มชีวิตให้มีทิศทางที่ดีเพื่อต้องการปลุกตัวตนของเรานั้นให้ตื่นตัว ในการดูแลตนเองให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม เป็นความปรารถนาดีที่จะบอกว่าการจะทำให้ชีวิตมีความร่มรื่นในเรือนใจได้นั้นไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าหากได้เรียนรู้ที่จะทำความรู้จักความคิดของตัวตนเองอย่างเข้าใจแบบจริงๆขอแนะนำให้ได้เรียนรู้ ที่จะเข้าใจมิติของความคิดที่ซ่อนอยู่ในตัวตนของเราด้วยปัญญา แล้วความสุขจากธรรมชาตินั้น ก็จะผลิดอกออกผลในเรือนจิตใจของเรานี่แหละ และนำความร่มรื่นมาสู่ตัวตนของเราได้ตลอดไป คำว่าชีวิตในเมืองที่ยุ่งเหยิงสับสน บ่อยครั้ง ทำให้เรานึกถึงป่าเขาลำเนาไพรอันรื่นรม ความพลิกเปลี่ยนผันแปรอย่างรวดเร็วของสิ่งรอบตัวจนปรับใจแทบไม่ทัน ทำให้ตัวตนเรานั้นนึกถึงความสงบร่มเย็นเคลื่อนคล้อยอย่างช้าๆของธรรมชาติ ยิ่งชีวิตในเมืองกรุงที่แห้งแล้งมากเท่าไหร่ ธรรมชาติก็ยิ่งมีแรงดึงดูดให้จิตใจของเรามากเท่านั้น มนุษย์เราทุกคนล้วนเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ที่ไม่อาจจะแยกจากกันได้ แม้ว่าชีวิตในเมืองจะเคลือบคลุมความจริงข้อนี้เอาไว้เกือบจะทุกอย่าง กลายเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สังเคราะห์ไม่ว่าที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคและแม้กระทั่งอาหารการกิน ซึ่งเราแทบไม่รู้เลยว่า มีธรรมชาติเป็นแหล่งที่มาได้อย่างไร แม้แต่วิถีชีวิตก็ถูกกำหนดโดยจังหวะของนาฬิกาและเครื่องจักรเป็นไปตามจังหวะของธรรมชาติ ความสัมพันธ์ของเราทั้งหลายก็เป็นไปตามหัวโขนที่เขาสวมใส่ตามตำแหน่งหน้าที่ชาติชั้นวรรณะไม่ใช่สายสัมพันธ์ฉันเพื่อนมนุษย์เผ่าพันธุ์เดียวกัน สรรพชีวิตในธรรมชาติที่เป็นมิตรร่วมโลกใบนี้ ก็ถูกบังคับขับไส ให้มาสนองความต้องการของมนุษย์เราแต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่อาจตัดขาดจากธรรมชาติได้ ถ้าหากจิตใจของเราไม่กระด้างจนเกินไป เราย่อมได้ยินกระแสเสียงจากภายในเรียกร้องให้เรานั้นคืนสู่ธรรมชาติบ้าง กระใดที่อยู่เบื้องหน้าทะเลละหานห้วยที่เวิ้งว้าง ลองปิดวิทยุเครื่องเสียงต่างๆวางหนังสือแล้วว่างเว้นจากการพูดคุยหรือดื่มกินอะไรสักพักหนึ่ง เพียงน้อมจิตใจสู่ธรรมชาติสักชั่วระยะเวลาหนึ่ง เมื่อตะกอนอารมณ์ความคิดที่เคยฟุ้งซ่าน สร้างความขุ่นมัวแก่จิตใจ ได้นอนสงบนิ่งณก้นบึ้งของหัวใจทีละน้อยทีละน้อย เราจะได้ประจักษ์กับความสงบระงับ ซึ่งมีรสบันดาลใจยิ่งกว่าอารมณ์ที่เล้าจิตกระตุ้นใจเสียอีก ในภาวะเช่นนี้ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่เคยปลุกใจให้วาบหวามตื่นเต้น จะกลับมีพลังดึงดูดให้ใจของเรานั้นน้อยลง ขณะที่สิ่งที่ซึ่งเคยดูจืดชืดกลับมีเสน่ห์อย่างเรียบๆแต่ล้ำลึกยิ่งนัก ถึงตรงนี้ เราจะเริ่มประจักษ์แก่ใจแล้วว่าอะไรคือสิ่งที่ชีวิตของเราต้องการจริงๆอะไรที่เป็นเพียงของชั่วครู่ชั่วยาม ที่มาแล้วก็ผ่านไป และอะไรเล่าที่ควรค่าแก่การเป็นหลักพิงอิงอาศัยของจิตใจของเรา มีนักท่องเที่ยวบางคนที่มีปัญญา ย่อมอาศัยธรรมะเป็นปัจจัยน้อมนำไปสู่ภาวะอันประณีตยิ่งกว่าเป็นเพียงฉากหลังของสันทนาการเท่านั้น แม้มีการละเล่นหรือการบันเทิงจากเครื่องยนต์กลไก ธรรมชาติแห่งป่าเขาท้องทะเลนี้เองจะน้อมนำให้จิตใจของเราได้เข้าถึงธรรมชาติภายในตัวเรานี่แหละ ธรรมชาติที่รอการค้นพบของทุกๆคนอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน และการค้นพบตามลำดับขั้นนี้เอง จะน้อมนำให้จิตใจของเราได้ประจักษ์ว่า ธรรมชาติภายในนี้ ทรงคุณวิเศษยิ่งกว่าธรรมชาติภายนอกที่เราแลเห็น ความสุข ความสงบ ความระงับ จากภาวะจิตภายใน ดื่มด่ำฉ่ำชื่นยิ่งกว่าความสุขจากป่าเขาท้องทะเลเสียอีก เป็นความประณีตลึกซึ้งซึ่งเป็นที่สุดแล้วเราสามารถประสบสัมผัสได้ทุกขณะ ในที่ทุกสถาน โดยไม่จำเป็นต้องเดินทางหลีกเร้นไปที่ไกลๆ เราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ชีวิตอันผาสุกย่อมมีได้ ด้วยการดำรงความสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ การกลับสู่ธรรมชาติเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคุณภาพชีวิต แต่นี่ไม่จำเป็นต้องหมายความว่าจะต้องไปสู่สถานหลีกเร้น การคืนสู่ธรรมชาติที่แท้และมีความหมายยิ่งกว่านั้นก็คือ การกลับสู่ธรรมชาติภายในของตัวเรานี่เอง กลับไปเพื่อการค้นหาและรู้ซึ้งถึงตัวของเรา เข้าใจตัวตนตามที่เป็นจริง และรู้จักธรรมชาติของจิตใจของเรา อะไรที่ทำจิตใจให้เหนื่อยอ่อน ยังใจให้แจ่มใส ความทุกข์ ความสุขภายในเกิดขึ้นมาได้อย่างไร และทำไมเราจึงต้องหัวปักหัวปั๊มไปกับมันได้อย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว ต่างๆเหล่านั้น การหมั่นพินิจตนและการฝึกฝนใจอย่างต่อเนื่อง จะนำให้เราเข้าสู่ธรรมชาติของตัวเราลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ และยังความผาสุกสงบแก่จิตใจ เป็นความแจ่มกระจ่างในขณะที่ผู้คนพากันหลับไหล เป็นความสงบในท่ามกลางเมืองกรุงอันจอแจแออัด นี่ไม่ใช่ภาวะที่เกิดจากการปลีกตัวและหมกมุ่นกับตัวชั่วนาตาปี แต่เป็นภาวะที่จะเอื้อให้การเกื้อกูลผู้อื่นเป็นไปอย่างมีพลัง แน่วแน่และมั่นคง การคืนสู่ธรรมชาติโดยในนี้ ไม่ต้องเริ่มต้นที่เขารำเนาไพรหรือสิ่งที่กว้างใหญ่เช่นทะเลมหาสมุทร แต่สามารถเริ่มต้นที่จิตใจของเรานี้ ตรงนี้เดี๋ยวนี้ได้ทันทีนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ